องค์วิษณุฮะเออแจงคอรมอนะครับบอกว่ากกตเนี่ยขอหนึ่งเดือนอย่าเพิ่งยุบสภาในเดือนกุมภาพันธ์
ฮะ อ่า
เผยให้โอกาสพรรคเล็กครับแหมพรรคเล็กนี่พรรคไหนวะ
อ่า
เออ
จริงน่าจะพูดพรรคใหม่ไปเลยนะ พูดพูดพรรคเล็กนี่ดูถูกตัวเองนิดนึง
<laughs> เอ
อ่า
อ่า
อมาพรรคใหม่ดีกว่าพรรคใหม่เออพรรคใหม่เออใช่ไหมต้องบวกเพิ่มสิบห้าวันยันไม่ตื้อไม่ยื้อไม่ถ่วงเวลาเออครับ
พรรคใหม่ๆ อ่า เอาอันนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เพราะอีกเรื่องนึงใครจะไปช่องไหนนี่มันสบายๆอยู่แล้วนะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเมาส์กันเดี๋ยวอันนั้นเมาส์กันเออเราพูดถึงการเลือกตั้งก่อน
เออเมาส์กัน เมาส์กัน ได้ได้เดี๋ยวผมเริ่มให้ก่อนแล้วกันนะครับผม
เออครับผม ครับได้ครับ
เมื่อวานนี้นะครับวิษณุเครืองามนะครับกล่าวภายหลังเข้าพบประยุทธ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับหลังการประชุมครม.ว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์ไม่สามารถยุบสภาได้ตามที่กกต.ได้แจ้งไม่ใช่ว่าตื้อไม่ใช่ว่ายื้อไม่ใช่ว่าถ่วงเวลาอะไรทั้งสิ้นแต่หากกกต.สามารถแบ่งเขตได้เร็วกว่านั้นก็จะเป็นอิสระได้เร็วกว่านั้นขณะนี้เนี่ยนะครับกกต.ขอเวลาประมาณหนึ่งเดือนหรือก็คือถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ส่วนเวลาที่กกต.ขอเนี่ยนะครับสี่สิบห้าวันนั้นก็คืออีกสิบห้าวันเนี่ยนะฮะ คือให้เวลาพรรคเล็กทำ primary vote และจัดตั้งสาขาพรรค
อื
นะครับผม
ม
ว่าไว้อย่างนั้นนะครับผมเมื่อถามถึงนะครับกระแสข่าวว่าจะยุบสภาในวันที่สิบห้ามีนาคมนี้นะฮะวิษณุตอบว่าเป็นสมมติฐานที่กกต.ใช้เตรียมพร้อมการเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน
ครับ อ๋อ
แต่อย่างที่พูดหากแบ่งเขตการเลือกตั้งเสร็จแล้วจะยุบช้ายุบเร็วก็แล้วแต่ แต่พูดเอาให้เขาสะดวกและทุกฝ่ายสะดวกซึ่งรวมถึงพรรคเล็กก็ต้องบวกอีกสิบห้าวันจึงกลายเป็นสี่สิบห้าวันแต่ถ้าไม่เอาสะดวกนี่มีติ่งด้วยนะ
อืม
แต่ถ้าไม่เอาสะดวกสามสิบวันก็ยุบได้แต่ก็จะยุ่งหน่อยนะครับผม
อืม
<laughs>
วิษณุเนี่ยนะครับยังบอกอีกว่านะฮะพรรคใหญ่เนี่ยก็ทำ primary vote ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม primary vote ก็คือการเลือกกันในพรรคนะ
ครับ เออครับผม
อืม
นะฮะแต่พรรคเล็กเนี่ยยังไม่ได้ทำ primary vote ครับและที่
แปลกจังเลย
และที่สำคัญนอกจากยังไม่ได้ทำเขาบอกยังไม่พร้อมซะด้วยฮะ เอาแล้วฮะ
<laughs> เขาลงพื้นที่อยู่หรือเปล่า <laughs>
วุ่นวาย เขาลงพื้นเอาเขาพรรคใหม่ใช่ไหมมันก็ต้องลงเยอะหน่อยอะ
เออ พรรคใหม่ไงเออพอดีก็มีแต่แต่เขาเรียกว่าคนหน้าใหม่ทั้งนั้นเลย
พรรคใหม่อะ พรรคใหม่เลือกตั้งเบื้องต้นไม่ทันเว้ย
<laughs> ครับ
พรรคใหม่ยัง
อืม
ยังไม่ได้ทำ primary vote นะครับแล้วก็ยังไม่พร้อมด้วยเพราะไม่รู้ว่าเขตอยู่ตรงไหนพรรคเล็กเนี่ยนะครับจึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
อืม อืม
สมมติว่าแบบนี้ครับสมมติว่ายุบสภาสามมีนาเขาก็แย่
โอ้ยจริงเหรอเนี่ย
ใช่เพราะวันที่ห้ามีนาเนี่ยกกต.ก็จะออกประกาศวันเลือกตั้ง
อืม
และวันรับสมัครมันก็จะสมัครไม่ได้และก็ไม่ทันครับ
อืม อ๋อครับผม
ดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อให้โอกาสพรรคเล็กนี่มันต้องแคร์มันต้องแคร์กันด้วยเพื่อให้โอกาสพรรคเล็กนะครับกกต.ก็จึงช่วยบวกไปอีกสิบห้าวันแต่ฟังคำพูดเขาดีๆนะฮะแต่ถ้าไม่เอื้อเฟื้อกันน่ะ ถ้าจะไม่เอื้อเฟื้อกันน่ะ
ครับ
ทำเลยก็ได้
อืม
เออแต่สามสิบวันอย่าทำเลยเด็ดขาดผมจึงบอกว่ายกเดือนกุมภาพันธ์ให้เขาไปทั้งเดือน
อื
อืม
ให้เขา
ม
ให้เขา
อ่ะอีกนิดหนึ่งเขาถามว่าเมื่อมีคำถามมานะครับถามว่านิยามของพรรคเล็กอ่ะคืออะไร
เพราะว่าพรรคเล็กถูกเมนชั่นขึ้นหลายทีนะ
อ่าใช่
ว่าเอ๊ะแปลว่าอะไรเล่า
พรรคเล็กพรรคเล็กพรรคเล็กเอออยู่นั่นแหละนะ
เออ
อืม
แล้วพอถามว่าเออนิยามของคำว่าพรรคเล็กมันคืออะไรคะท่านอืมนะฮะวิษณุก็ตอบว่าพรรคเล็กคือพรรคที่ยุ่งเกี่ยวกับสูตรการหารหนึ่งร้อยหรือห้าร้อยหรือพรรคที่ปัจจุบันมีสส
อ่า
หนึ่งถึงสอง คน
นะ
เพราะครั้งที่แล้วไม่ได้เข้ามาจากสสเขตเลย
อืม
คราวนี้ไม่ได้แล้วจึงต้องให้โอกาสเขาหน่อย
อ๋อเห็นใจนะ
อ๋อครับ
เออวิธีนี้ก็คือวิธีเห็นใจเหรอ
ว่าจะส่งสสเขตหรือสสบัญชีรายชื่อหรือไม่
อ่า
จึงต้องให้เวลาเขาสิบห้าวันแต่ถ้าไม่นึกถึงหัวอกเขาหนึ่งมีนาคมก็ยุบสภาได้แต่
เออ ถ้าไม่เอื้อเฟื้อ
อืม
อ่า
ถ้าไม่นึกถึงหัวอกเขาอ่ะอย่างนี้ต้องมาพวกนี้ต้องมา
ครับ หนึ่งมีนาก็ยุบได้แต่ถ้าพรรคเกิดใหม่คือพรรคใหญ่ทั้งนั้นเนี่ย
อ่า เออ
นะเพราะในยามนี้เนี่ยยังอุตส่าห์เกิดพรรคอีก
เออ
ต้องแน่ใจว่าตัวเองเป็นพรรคใหญ่สรุปไม่ได้ตื้อไม่ได้ยื้อ
อืม
อยากให้ไปเร็วจะตาย
อ๋ออยากยุบสภาใจจะขาดแล้วเหรอ
ครับผมอ้าว
อ่ะหันมาที่ชาวเน็ตของเรา
พอฟังดูแล้ว
ประเด็น อ่า
ครับ
คิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ขั้นแรกเนี่ยต้องชื่นชมคุณวิษณุเครืองามนะเขาเป็นคนใช้ภาษาไทยได้ดีมากนะ
ครับ แบบเออสละสลวยเหรอครับหรือยังไง
คือ คือพอเขาใช้คำว่าเอื้อเฟื้อเนี่ย
เออ
ฮะ
มันกลายเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจว่านี่มันคือเรื่องฟรีและแฟร์หรือเปล่านะ
นั่นน่ะดิ
มันเป็นเรื่องคนดี
เออ
ต้องเอื้อเฟื้อกันสิต้อง
มีน้ำใจไหม
มัน
เห็นใจกันสิ
อ่
เออ
อ่า
ากลายเป็นประเด็นว่า
เออ
มันต้องเพิ่มเวลาให้เขาถ้าคิดจะไม่เพิ่มก็แบบก็เป็นคนดีกันไหมเราอ่ะเออ
เฮ้ยใจใจพวกคุณทำด้วยอะไรวะ
เออ
เออพรรคเขา
นะครับ
เออ
พรรคเล็กอ่ะประเด็นแรกการใช้คำพูด
อ่าอ่า
สละสลวยสวยงาม
ครับ
ครับ
นำไปว่าถ้าไม่เอื้อเฟื้อต่อเขาถ้าไม่เห็นหัวอกเขา
อืม
อืม
เราดูเราจะผิดผิดแล้วนะตอนนี้
ครับผม
นั่นดิครับ
อ่าแล้วไปยังไงต่อฮะ
นั่นดิครับ คืออีกนิดเดียวก็คือว่า เออ แต่ก่อนเรามีหลวงวิจิตรวาทการใช่ไหมครับจริงๆเราต้องเรียกรองวิษณุว่าหลวงผลิตวาทกรรมนะ
ฮะฮะฮะ
ครับ
คือ คือ เออ คือคือตอนแรกเนี่ยผมฟังผมก็รู้สึกว่าใจผมรู้สึกว่ามันเห็นอยู่แล้วทนโทษมองจากดาวอังคารก็เห็นว่า
ครับมีแต่อะไรเด็ดๆทั้งนั้นน่ะ
ฮะ
เอื้อพรรครวมไทยสร้างชาติ
เออ
อ่า
แต่ว่าพอฟังคุณวิษณุเสร็จ โอ้ต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า โอ้นี่กูเป็นคนใจแคบเหรอเนี่ย
ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกันนี่นี่พวกเรา
กูเอื้อเฟื้อไหม
เออ
นี่อคติไปเองหรือเปล่าเนี้ยอืม
แล้วแล้วพอพูดถึงเรื่องว่าพรรคเล็กนะครับ
ครับ
อ่า
เรื่องน่าสนใจก็คือว่าผมไม่เห็นพรรคเล็กพูดอะไรเลยนะ แล้วต้องอย่าลืมว่าพรรคเล็กเนี่ยเขาต้องแต่งองค์ทรงเครื่องตั้งแต่การเลือกตั้งคราวที่แล้ว
<laughs>
อ่า
อืม
และเขามีเวลา สี่ ปีในการเตรียมตัวปรับตัวคือจริงๆที่เรื่องเรื่อง
ครับ
primary vote หรืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นกติกาเดิมภายใต้การเลือกตั้ง
ฮะ
ครับ
หกสิบสอง นะครับ
ก็มีมาตั้งนานแล้วนะ
อ่า
เออ มันก็เลยมีอยู่พรรคเดียวที่ยังไม่ได้ทำ primary vote
ครับ
เอา
ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยมันมาตกตรงนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณถาพูดจริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวผมผมจะกลับไปนอนคิดหน่อยว่าเออใจเราแคบ
ครับ เออ
ให้เขาหรือเปล่านะฮะ
เออ
อ่า
คือคือ
เออ
เอ่อ พอเปรียบเทียบว่าประชาธิปไตย กฎกติกา แล้วก็เออเนี้ย หัวอกใจดีนึกถึงเขาเอื้อเฟื้อกันนิดนึง
ไม่นึกถึงหกอ่า
หรือว่ายังไงฮะ มัน มันต้องไปด้วยกันไหมฮะ หรือว่ากติกาต้องเป็นกติกา แล้วนี่เป็นกติกาที่แบบก็ยื้อกันมาตั้งนานด้วยนะ
แล้วเป็นกติกาที่คุณวิษณุเนี่ยเคยเป็นคสช.คุณมีส่วนรู้เห็นกติกานี้เป็นอย่างดีคุณเป็นคน
อืม
วาย
เขียนกฎหมายแบบนี้
อืมอืม
อ่า
แล้วร่างกฎหมายเอ่อพรบการเลือกตั้งเนี่ยหรือพรบพรรคการเมืองก็ดีนะครับ
อือฮึ
ร่างที่ผ่านคือร่างของครม.นะฮะ
ครับ
อ่า
คือผมก็เลยไม่เก็ตว่าโอ้โหเพิ่งจะคิดกันเหรอ
อืม
ทำไมไม่เตรียมตัวคือคือสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าแต่ถามว่าผมแปลกใจไหมผมไม่ได้แปลกใจเพราะตอนปีหกสองเนี่ย
อืม ครับ ครับ
พรรคการเมืองอยากเลือกตั้งจะตายคุณ
อืม
อ่า
ก็เลื่อนมันอยู่นั่นแหละเลื่อนมัน
อ
เออ
อยู่นั่นแหละใช่
า
ดึ๊บไปเรื่อยๆดึ๊บไปเรื่อยๆอืม
ไหม รอบนี้ก็เหมือนกันก็ไม่ได้แปลกใจก็คือใช้มุกเดิมว่า
อา
จะเลือกตั้งก็ต่อเมื่อตัวเองพร้อม
อ
อืม
ซึ่งมันเข้าใจได้ตอนที่แล้ว
า
ครับผม
ก็ทำรอบนี้ก็ทำเหมือนเดิม
ครับ
ครับผม
อา
นะครับไม่ได้ผิดคาดกับ
อืม
กับสิ่งที่เอ่อเขาทำแต่ว่าเซอร์ไพรส์ว่าโอ้โหทำไมผลิตคำพูดเก่งเหลือเกิน
อืม เออเออ
ก็ประมาณศัพท์ง่ายๆคือแบบจริงๆก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเลื่อนไปมากขึ้นไม่ต้องให้สิบห้าวันไม่ต้องอะไรต่างๆนานานะก็คือถ้าไม่เห็นใจเขาก็ทำแบบเดิมก็ได้
อืม
อืม
ขอบคุณมากนะ
แม่
นั่นนี่ครับ
ครับผม
อ่านข่าวแล้วต้องรู้สึกผิดเนี่ย ไม่ไม่เคยคิดมา
<laughs>
เออเนอะ
ก่อน
ไม่อยากเชื่อเลยนะครับ
โอ้กูกลายเป็นคนไม่ดีไปเสียแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย
นะฮะ เออ อ่ะ แล้วก็แน่นอนนะครับ เอ่อ ไทม์ไลน์หลังจากนี้เนี่ยนะครับ อนุชาบุรพชัยศรีเขาบอกว่า สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาเนี่ย กกต.เขาจะออกระเบียบแล้วก็ประกาศจำนวน สี่ ฉบับ ก็คือฉบับแรกว่าด้วยจำนวนสสเขตแต่ละจังหวัด
อืม
ฉบับที่สอง ระเบียบและประกาศว่าด้วยการแบ่งเขต ฉบับที่สาม ระเบียบและประกาศว่าด้วยการทำ primary vote เพื่อสรรหาผู้สมัครสสแต่ละพรรคการเมือง
อืม
และฉบับที่สี่นะครับ
อืม
ระเบียบและประกาศว่าด้วยการจัดตั้งสาขาพรรคและตัวแทนประจำจังหวัด สัปดาห์ที่สองเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย กกต.จะออกระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งฉบับสมบูรณ์ครับ
อืม
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อย่างเช่นการติดป้ายหาเสียง หลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลจะพิจารณาตามความเหมาะสมและขึ้นอยู่กับกกต.จะพิจารณาวันเลือกตั้งในอนาคต คาดว่าจะเสร็จภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
ยี่สิบแปดแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
อนุชาเนี่ยก็ยังบอกนะครับว่าประยุทธ์เนี่ยขอขอบคุณครม.ครับ ที่ได้ทำงานร่วมกันมาตลอดระยะเวลา
ไอ้
จากนี้ไปก็คงต้องดำเนินการในลักษณะเดียวกันคือทำงานอย่างเข้มแข็งและแข็งขันต่อเนื่องไปจนกว่าจะถึงวันที่ประกาศวันเลือกตั้ง เพราะหลังจากนั้นรัฐบาลชุดนี้ก็ยังรักษาการอยู่ จึงขอให้ดำเนินการต่อเนื่องไปโดยยึดหลักในเรื่องของการปฏิบัติตามนโยบายโปร่งใสตรวจสอบได้ครับคุณผู้ชม
เอาตรงนี้ก่อนฮะคุณถาฮะ เอา เอาตรงนี้ก่อนฮะคือ
ครับผม ครับผม
เอ่อจริงๆอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ว่าก็อยากฟังความคิดเห็นนะครับผมการที่เอ่อคิดภาพที่มาประยุทธ์ไว้ในหัวนะ
ครับ นะฮะ
แล้วมันมาจบตรงที่ว่าเออปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ดีกว่า
เออ
อันเนี้ยคุณถามอง ว่าอยากจะด่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มองมองมองยังไงบ้างฮะ
<laughs> อยากอยากอยากแสดงความเห็นว่ายังไงบ้างเออ
เออเขาบอกว่าเขาก็ต้องรักษาการต่อเพราะว่าการเลือกตั้งมันยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะไปถึงตอนนั้นรัฐบาลที่ว่าเนี่ยที่มีประยุทธ์เป็นนายกก็รักษาการต่อไปก็ดำเนินงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ต่อไปอันนี้มุมมองเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม ใช่เพราะเขาพูดตลอดไงว่าเขาก็เคารพกฎหมายไง
ครับ
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็ เอ่อ จริงๆเนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้าโปร่งใสจริงๆเนี่ยนะครับคือ
ฮะ
คือผมเชื่อว่าเขาทำอะไรไม่ได้มากอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ในแง่ว่า เอ่อ ในแง่ว่ายังไงเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลรักษาการ เพราะยุบสภาต้องมีสถานะเป็นรัฐบาลรักษาการใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณแต่งตั้งโยกย้ายไม่ได้ ใช่ไหมครับ
อืม
คุณอนุมัติโครงการใดๆไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าทำให้มันดีที่สุดจริงๆเนี่ย ก็คือ หลังจากนี้อย่าอนุมัติอะไรที่เป็นงบผูกพัน
อืม
อย่าอนุมัติอะไรที่มันดูเป็นนโยบายลดแลกแจกแถม
อืม
นะครับซึ่งโอเคพูดไปก็เท่านั้นนะครับ
อืม
คือมันเรียกอะไรเหมือน ปลาทูอยู่ในมือแมวอ่ะ
<chuckles> เออ
อา
ยังไงก็ต้องกินใช่ไหม
ครับผม ครับ
อา
เออเพราะนั้น
ครับ
เอ่อ ไม่คาดหวังแต่ว่า เอ่อ อยากให้สังคมเห็นว่า เอ่อ ไอ้พูดเฉยๆใครก็พูดได้ว่าฉันโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้
อืม
เคารพกฎหมาย
อืม
เออเคารพกฎหมายแต่ว่าทำหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้อง
อืม
ก็ต้องช่วยกันดู และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่ากังวลเป็นพิเศษก็คือว่านอกจากเรื่องการอนุมัติโครงการการแต่งตั้งโยกย้ายคนก่อนการเลือกตั้งแล้วเนี่ย คุณจะดำเนินคดีใครอีกไหม
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืม
เรื่อง เรื่องที่เราต้องคุยกันเรื่อง เรื่อง free election นะครับ
อืม
ฮะ
ก็คือว่าสุดท้ายแล้วคนที่หาเสียง ในการเลือกตั้งหรือพูดอะไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย สุดท้ายจะถูกคุณอภิวัฒน์ขันทองที่ประยุทธ์แต่งตั้งคณะทำงานของตัวเองมาเป็นทนาย
อืม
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 แล้วก็ไปดำเนินคดีชาวบ้านเนี่ย
อืม
อืม
จะอยู่ไหม
อืม
เออ หรืออย่างน้อยสุดเลย
อา จะมีไหมจะเกิดขึ้นไหม
ยกเลิกไปเลยยกเลิกตำแหน่งคุณอภิวัฒน์ขันทองซะเออ
อืม อืม
เออ
ทำอะไรแบบเนี้ย
เออ
ก็จะยอมรับระดับหนึ่ง
เอออืม
เออ
แล้วค่อยมาพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าฉันโปร่งใสนะฉันตรวจ
ใช่
อืม
สอบได้นะ
อืมอืม
อา
โอ้โฮ
แต่ถ้ายังไม่ทำสิ่งเหล่านั้นก็ ก็ถ้าเขาจะพูดมันก็สิทธิ์ของเขาอะนะฮะแต่ว่าเราก็เราก็
ใช่ใช่
เออกูก็ไม่เชื่อนะแต่ว่าเออนั่นแหละ
<laughs>